ครับ สวัสดีครับผมบอสโรโกเองครับ เพราะตอนนี้ผมเดินทางมา ลงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับ แล้วก็เอ๊ะ กำลังจะหา เส้นทางที่จะไป The Market Bangkok เนี่ย กำลังหาเส้นทางที่ตรงข้ามจะเป็นบิ๊กเกสรวิลเลจ แล้วก็ยังมี บิ๊กซีราชดำริอีกใช่ไหม เนี่ยก็ก็ไล่ ก็เดินเดินไปเรื่อยๆกว่าจะก็ต้องหาหาแหละครับ
มีน้ำมีเรื่องนะอ่านดูดิ ใช่ใช่ ใช่ไหมรถถังขยะน่ะใช่
เอ๊ะ เดี๋ยวต้องหาก่อนว่า ใช่ เดี๋ยวจะถาม เดี๋ยวจะถามคนในแถวเนี่ย ว่ามี ว่ามีไหม หาอ้อเจอละอยู่กำลังต้องเดิน ต้องเดินอีกประมาณสาม สี่ร้อยเมตรสามสี่ร้อยเมตรเนี่ยกว่าเออ ก็จะเจอละ งานเขาจะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ประมาณ สามสิบเก้านาทีได้ เออ ถ้าอย่างนั้นเสร็จเดี๋ยวอาจจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปเข้าแบงก์ไทยต่อเออ เดี๋ยวถ้าเป็น เดี๋ยวเพราะว่ายังมีงานไอดอลอีกของ Last Idol อีก <laughs> ยังมีวันนี้อีกสองงานครับก็คืองานของสยามดอที่ดองกี้มอลทองหล่อแล้วก็ แล้วใกล้แถวเนี้ยคือแถวสยามพารากอนก็เป็นแถวมีงานของ Last Idol ครับ ส่วนพวกนี้ยี่สิบสี่ก็จะเป็น มีงานที่นี่อีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่ง หนึ่งของแล้วก็ยังมีของบัตรงานขายบัตรของ Idol Exchange ที่ชื่อว่า Glow แล้วก็อีกที่หนึ่ง นู่นเลย ไปต้องไปถึง The Mall บางแค อืม ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ